สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับเราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับวันนี้ขอคุยกับนักวิเคราะห์การเมืองอีกท่านหนึ่งที่มีมุมมองสถานการณ์บ้านเมืองที่น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณศักดานพสิทธิ์สวัสดีครับพี่ศักดาครับ
สวัสดีครับพี่นุครับ
มาคุยเรื่องการปรับรัฐมนตรีของอุ๊งอิ๊งสองเนี่ยพี่ศักดาคิดว่าปรับครม.แล้วโฉมหน้าครม.น่าสนใจกว่าเดิมไหม
แย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไปเหตุผลสี่ข้อนะตัวนายกเองแก้ไขปัญหาไม่ได้มันสะท้อนให้เห็นว่านายกเนี่ยขาดวุฒิภาวะไม่สามารถ
จริงเหรอ
ดำรงตำแหน่งนี้ได้แต่ก็เป็นด้วย โครงสร้าง ระบบของมันจนทำให้มาเป็นนายก นี่แก้ไขอะไรไม่ได้เลย ข้อสอง
เออ
ทำให้เห็นว่าพรรคการเมืองที่เข้าร่วมเป็นรัฐบาลเนี่ย กอดการเป็นรัฐมนตรีมากกว่าประโยชน์ของประเทศความเดือดร้อนของประชาชน หน้าตามันจะดีได้ไงข้อสาม
อืม
คนที่อยากจะเข้าไปเนี่ยแค่เข้าไปเป็นรัฐมนตรีเท่านั้นเองวิถีความเติบโตของพรรคตัวเองความร่วมสลายของพรรคตัวเองรออยู่เนี่ย ผมคิดว่ามีนะ ประเด็นนี้มีนะ อ่า
อืม
แล้วข้อสี่เนี่ย คิดว่า พรรคเพื่อไทยเขาต้องการที่จะลากให้ยาวที่สุดแม้เสื่อมสภาพตามหนึ่ง สอง สามแล้วก็ตามฉะนั้นโอกาสที่ลากให้ยาวที่สุดทุกคนก็เลยต้องเข้าร่วมอยากเข้าร่วม หน้าตามันก็เลยกลายเป็นไม่สวย
ทำไมเพื่อไทยเขาต้องลากยาวที่สุดอะฮะ เหตุผลอะไรฮะ
สามเหตุผลนะพี่โนสั้นๆ
อืม
ข้อหนึ่ง
อืม
ปล่อยอำนาจนี้ไปไม่ได้เพราะอำนาจนี้เนี่ย
เพราะว่า
เป็นดุลอำนาจของผู้ถืออำนาจรัฐถ้าพูดตรงๆหมายถึงว่าอำนาจเนี้ยยังให้คุณให้โทษการดำรงอยู่ของนายกรัฐมนตรีแล้วก็แพทองธารอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยคือคุณทักษิณและก็อดีตนายกยิ่งลักษณ์ด้วยซึ่งมีภารกิจสองการเป็นรัฐบาลเนี่ยมันได้บริหารงบประมาณ
อืม
อันนี้ปล่อยไม่ได้
อืม
ข้อสามอันนี้สุดท้าย ยังไปทำภารกิจอะไรที่ตกปากรับคำหรืออาจจะไปทำอะไรที่มันเป็นธุรกิจได้ด้วยเช่นพรบ Entertainment บ่อนคาสิโนฉะนั้นถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลทำไม่ได้
อืม ที่บอกว่าตกปากรับคำเนี่ยแสดงว่าคุณศักดาก็เหมือนกับประชาชนทั่วไปทั้งประเทศที่คิดว่าคุณทักษิณเนี่ยมีข้อตกลงร่วมกันกับคุณฮุนเซนหรือข้อตกลงร่วมกับกับเอ่อนายทุน สีเทาต่างชาติที่จะต้องทำคาสิโนคอมเพล็กซ์ให้ เป็นจริงให้ได้
เขาว่ากันนะพี่นุผมก็ไม่เชื่อนะ แต่เล่าให้พี่นุฟังว่าเขาบอกไปรับของมาแล้วอ่ะ
รับของมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะประชุมสภาเนี่ยได้ข่าวว่าจะมีคาสิโนคอมเพล็กซ์เข้าไปอยู่ในวาระการประชุมด้วย
พูดไว้นานแล้วอ่ะถ้าไม่ทำรัฐบาลก็ต้องเสียนอกจากถ้าจะไม่ทำเพราะคะแนนเสียงมันปริ่มน้ำเนี่ย ก็อาจจะต้องหาวิธีลากออกไปเท่านั้นเอง และผมเชื่อนะ ว่าอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งในหลายเหตุผลที่ ต้องเอาภูมิใจไทยออกเพราะภูมิใจไทยเป็นภูมิใจขวางเรื่องของบ่อนคาสิโนจนถึงขนาดต้องเอาเลขาธิการพรรคลูกใครก็ไม่รู้ที่บุรีรัมย์อ่ะต้องออกมาบอกอ่ะว่าผมขวางอ่ะผมไม่เอาอ่ะแม้กระทั่งคุณเนวินก็ทำคลิปออกมาเลยว่า บ่อนคาสิโนเนี่ยมันจะเป็นเร่งด่วนอ่ะ พูดแบบประชดประชันเนี่ยอันนั้นมันสะท้อนกันให้เห็นเลยว่าภูมิใจไทยเขาไม่เอาคาสิโน ผมเลยเชื่อว่าจากปรากฏการณ์จากข้อเท็จจริงในฐานะติดตามการเมือง ว่า นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ ไม่อยากให้ภูมิใจไทยเนี่ยมาทำเรื่องสำคัญสำคัญ พี่นุรู้ไหมครับว่ารัฐมนตรีมหาดไทยจะเป็นผู้ ดูแลรักษาพรบเรื่องบ่อนคาสิโนด้วยฉะนั้นก็ต้องเอาออกจากกระทรวงนี้ไงอันนี้ใช่ภารกิจไหมล่ะ
การพนัน ถ้าคุณศักดาบอกว่าเออจำเป็นต้องผลักดันคาสิโนให้เต็มที่เลยต้องเอาภูมิใจไทยหรือภูมิใจขวางออกเนี่ย นั่นก็เป็นเหตุผลเหมือนกันไหมฮะที่คนที่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยจำเป็นต้องเป็นคนที่ชื่อภูมิธรรม
พี่ภูมิธรรมเนี่ยสนิทสนมกันนะด้วยความเคารพพี่ภูมิธรรมเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ดีที่สุดและพูดภาษาเดียวกับเจ้าของพรรคเพื่อไทยเจ้าของจิตวิญญาณได้ดีที่สุดพี่ภูมิธรรมท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยจะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง แต่ ก็ต้องควรทำภารกิจนี้ เพราะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยตั้งหลายอย่างหนึ่งการดูแลประสานผู้ว่าในอำเภอทั่วประเทศถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งอันนี้ก็เป็นกลไกสำคัญ สองมหาดไทยดูแลเรื่องพรบคาสิโน อันนี้ก็สำคัญ ข้อสาม ภาพรวมของรัฐมนตรีมหาดไทยก็คือน้องๆนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ คนที่จะต้องทำหน้าที่ตอบกับสื่อมวลชน ประสานงานทุกกระทรวงทบวงกรม มันอยู่ที่ผู้ว่าอยู่ที่นายอำเภอฉะนั้นกระทรวงนี้จึงสำคัญกระทรวงนี้สำคัญจึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องใกล้ชิด คนที่มีอำนาจอย่างภูมิธรรม
โอเค ขอขอถามเรื่องคุณภูมิธรรมละเอียด ได้ข่าวว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นโรคร้ายแรงโรคหนึ่งไม่อยากเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อโรคแล้วกันโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่อาจจะซุ่มเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้ คนที่เป็นโรคร้ายแรงขนาดนั้นเนี่ย ถามแบบตรงไปตรงมานะ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเหรอคะว่าการทำคาสิโนเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทำร้ายสังคมไทยและเยาวชนไทยและเป็นเรื่องที่อัปรีย์จัญไรที่สุด คนใกล้ตายขนาดนั้นเนี่ยเขาไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเหรอคะหรือว่าทักษิณสั่งต้องทำก็เลยต้องทำ นี่ถามแบบตรงๆเลยไม่มีใครกล้าถามด้วยและไม่มีใครกล้าพูดด้วยว่าคุณภูมิธรรมป่วย
ก็ดูสีหน้าท่าทางท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมดิคนที่อายุมากอาวุโสก็ก็ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเป็นคนป่วยมันก็จะเป็นอาการแบบนี้ แต่เราจะเอาเรื่องนี้มาพูดกันเล่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ มันต้องแยกกันนะพี่นุ
อืม
คนเก่งคนทำงานกับคนดีคนละเรื่องกัน
เข้าใจ
อืม
เข้าใจคนเก่งคนทำงานแต่มันมีสัจธรรมอย่างหนึ่งอะ
ครับ
พี่ศักดาก็คือคนเราเนี่ยนะต่อให้ชั่วขนาดไหนก็ตามเนี่ยเมื่อมันถึงเวลาที่มันเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันจะรู้นะว่าเอ้ยเราไม่ควรจะทำชั่วต่อไปอีกแล้วนะเพราะว่าสวรรค์หรือนรกเนี่ยมันกำลังจะรอเราอีกอีกไม่ช้าเนี่ย ไม่มีหรอไม่มีความคิดนี้อยู่ในสมองคุณภูมิธรรมเลยหรอตั้งแต่เอาง่ายๆเลยนะตั้งแต่หนึ่งมันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ทำเรื่องข้าวเน่าสิบปี
แต่ ทำภารกิจ
ภารกิจของคุณภูมิธรรมที่กระทรวงพาณิชย์เคลียร์ว่าทำเรื่องข้าวเน่าสิบปีเคลียร์ข้อกล่าวหาคุณยิ่งลักษณ์มาทำกลาโหมก็ไม่ยอมปิดด่านชายแดนอะไรยื้อไปยื้อมาจนสุดท้ายทหารทำไม่ได้
มาทำภารกิจไปรับรู้ว่าทหารมีความเคลื่อนไหวยังไงมีทัศนะกับพรรคเพื่อไทยกับนายกรัฐมนตรีมากน้อยขนาดไหนและถ้าทำได้ก็ต้องไปประสานรอยร้าวให้แนบแน่น นี่เป็นภารกิจ
ภารกิจไส้ศึกมีไหมฮะ
มันรวมอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
อุ้ยพี่ศักดาพูดแล้วเดี๋ยวเสี่ยงนะผมถามแล้วพี่ศักดามีไม่ตอบก็ได้นะเพราะผมก็ถามไปเรื่อยนะ
มันก็ต้องมี
อ้าวแล้ว
มันก็มีอยู่ด้วยแหละ ก็ดูที่คุณสุทินคลังแสงเนี่ยก็ทำงานดีอ่ะเข้ากับทหารได้ดีอ่ะทำไมต้องไปปรับคุณสุทินออกอ่ะแบบไม่มีเหตุผลนะวันนี้เนี่ยต้องต้องยอมรับนะว่าพี่อ้วนของผมเนี่ยท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมเหมือนยาสามัญประจำบ้าน ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ปวดท้องเป็นโรคเรื้อรัง ภูมิธรรมรักษาได้หมดอ่ะ ท่านภูมิธรรมจะไปอยู่กระทรวงไหนก็ได้ ถ้าเขาให้ไป ไม่ต้องดูที่ความรู้ความสามารถ ไปตามภารกิจ แน่นอน
คุณภูมิธรรมเป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับครอบครัวชินวัตรคือทำงานตอบทุกโจทย์ของชินวัตร แต่ เอ๊ะ ผมจะจะมีใครเดินมาตบปากผมไหมเนี่ยแต่ว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาในการทำงานของคุณภูมิธรรมเนี่ยเหมือนเป็นยาพิษสำหรับประเทศไทยเลยนะหลายๆเรื่องไม่เคยเห็นว่าสิ่งผลงานของคุณภูมิธรรมเนี่ยจะมีอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติแม้สักแอะเดียวเลยตลอดสองปีที่ผ่านมา
แต่ไม่แน่นะถ้าพี่นุไปหาดีๆอาจจะหลงเหลือบีอยู่บ้างก็ได้ ต้องไปหาดูดีๆอ่ะ
เหรอพี่พยายามส่องแล้วนะ
ต้องไปหา
พี่พยายามส่องแล้วนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราเราทำรายการทีวีเนี่ยเราก็อยากจะเอ่อคุยเรื่องดีๆอะฮะแต่ว่าพยายามหาอยู่แต่หาไม่ได้ทีนี้ภารกิจของคุณภูมิธรรมที่มหาดไทยเนี่ยจริงๆแล้วภารกิจหลักก็คือมาผลักดันเรื่องกฎหมายคาสิโน ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะพรบนี้เนี่ยรัฐมนตรีมหาดไทยจะเป็นผู้รักษาการตามพรบนี้
ทำไมเขามั่นใจว่าเขาจะทำได้สำเร็จอะฮะ พี่ศักดาผมสงสัยมากทั้งที่ประชาชนออกมาต่อต้านกันปุ๊บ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 กันหมด
พี่นุแต่ก็มีความเชื่อนะว่ามันมีทั้งส่วนต่อต้านและมีทั้งส่วนที่เห็นด้วย และสิ่งที่จะโน้มน้าวจูงใจให้ได้มากที่สุดก็คือว่าการทำคาสิโนเนี่ยใครเขาก็ทำกัน และคาสิโนเนี่ยจะทำรายได้ให้เข้าประเทศคำว่าเข้าประเทศมันก็ต้องแบ่งนะว่าประเทศหรือว่าคนในประเทศหรือใคร
แต่คาสิโนทำรายได้เข้ากับประเทศแล้วทำไมกัมพูชามีคาสิโนต้องร้อยห้าสิบแห่งไม่เห็นคนกัมพูชาเนี่ยจะรวยเลยจะต้องมาหางานทำที่ประเทศไทยเลย
นายกคุณเซนรวยไหมล่ะ
คุณเซนน่ะรวย แล้วคุณเซนรวยแล้วคุณเซนรวยอ่ะคนกัมพูชารวยไหมอ่ะ
อ่า นายกคุณเซนเขาอาจจะไม่ได้สนใจคนกัมพูชาก็ได้
แล้วคุณทักษิณก็สนใจคนไทยเหรอฮะพี่ศักดาเคยอยู่เพื่อไทยไม่ใช่หรือ
ก็น่าจะบ้างนะก็น่าจะมีอยู่บ้างนะมากน้อยขนาดไหนก็ต้องไปว่ากันเราตั้งเป็นประเด็นเพื่อให้ให้ให้คนที่ชมรายการเนี่ยเขาวินิจฉัยเอาเองดีกว่าเพราะว่า บทบาทที่คุณทักษิณเนี่ยแนวความคิดของคุณทักษิณในเรื่องนี้เนี่ย ถือว่าเป็นบทบาทที่เข้มแข็งแข็งแรงมากเลย เพราะว่าถ้าเป็นคนปกตินะพี่โนถ้ามีเสียงท้วงขนาดนี้เนี่ยเขาต้องเบาแล้วเขาต้องชะลอแล้วคล้ายๆกับมีคำท้าทายด้วยซ้ำไปว่าเปิดประชุมสภาก็จะเอาเข้าเลยก็จะรอดูซิว่าจะเข้าไหม ถ้าเป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยก็จะไม่มาพูดหรอก ไม่มาส่งส่งสัญญาณหรอก
ประชุมสภาก็เอาเขาเลย มันเหมือนกับเป็นการเอ่อเติมฟืนให้กับม็อบที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้นะพี่ศักดา
ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญแต่ม็อบก็รอดูว่าและที่สุดเนี่ยจะฟังเสียงไหมถ้าฟังเสียงก็ยังไม่รีบนำเข้า จนกว่าจะทำความเข้าใจชี้ให้เห็นว่ามันได้ประโยชน์มากกว่าเสียประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์กับคนทุกๆคนไม่ใช่ตกกับตระกูลใดตระกูลหนึ่ง
คาสิโนมันไม่ได้ประโยชน์หรอกคาสิโนเป็นแหล่งฟอกเงินคาสิโนเขาเนี่ยเขาจะทำออนไลน์ด้วยแค่จนป่านนี้ยังไม่เห็นเลยว่าการพนันออนไลน์ที่เข้าไปในมือถือของทุกคนเนี่ยมันชิบหายขนาดไหน
เราต้องไปดูกันว่าไอ้การผลักดันตรงเนี้ย มันผลักดันและประโยชน์มันตกกับใครไงพี่นุเราพูดได้แค่นี้ มันจะตกกับใคร พี่นุเคยเห็นเขาเซ้งแผงไหม ราคาค่าแผงเนี่ยก็คือราคาเข้าแผงนะ แต่ค่าเซ้งเนี่ยมันได้ไปก่อนแล้วนะหรือว่าเรียกแปะเจีย
เดี๋ยวกำลังจะพูดถึงใบอนุญาตใช่ไหม ที่ที่จะอนุญาตให้เปิด เปิดทุกแห่งเอาอย่างนี้นะพี่ขอออกความคิดเห็นเรื่องคาสิโนนะ
ก็ใช่ไง
คือถ้าจะทำก็ได้นะ แต่ให้ทำแค่แห่งเดียวนะคืออย่างนี้คือถ้าพี่เนี่ยเป็นเอ่อมีสิทธิ์ที่จะพูดน่ะพี่จะบอกว่าคุณทักษิณจะทำคาสิโนก็ได้นะ
ครับ
แต่อนุญาตให้ทำแค่ที่เดียวนะ และต้องห้ามทำคาสิโนออนไลน์ ห้ามทำบ่อนออนไลน์ และต้องมีกฎหมายฟอกเงิน และคนไทยห้ามเข้าไปเล่น และทำที่เดียว ทำที่ไหน พี่ศักดารู้ไหม ทำที่คลองลึกอรัญประเทศ ทำตรงข้ามกับบ่อนของคุณเซนนะคะ ทำตรงนั้นไม่มีสิทธิ์ทำที่กรุงเทพ ไม่มีสิทธิ์ทำที่ชลบุรีระยอง ไปทำที่อรัญประเทศ อนุญาตให้ทำที่เดียว
ที่พี่นุพูดเนี่ย ปัจจัยหรือหรือสิ่งที่ควรจะทำในถ้าหากว่ามี บ่อนการพนันหรือคาสิโนเนี่ยมันก็มีคำอธิบายไว้อยู่แล้วนะแต่สิ่งที่สงสัยก็คือทำไมไม่ ไม่เริ่มทำหนึ่งก่อนเพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่า มันได้ประโยชน์จริงๆกับคนทั่วๆไป อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนแล้วข้อสองที่พี่นุพูดแหล่งสถานที่อ่ะ
ถูก
นี่ยังเอามีข่าวคมๆในกรุงเทพ เอาจะมาอยู่ท่าเรือคลองเตยเลยอย่างเงี้ยมันใจกลางเมืองไหมล่ะ
ถูก
โอ้
ถูก
พี่นุพูดเนี่ยกลายเป็นว่าหนึ่งเราต้องไปอยู่เมืองที่มัน ต่างแดนหน่อยหรือไปดักลูกค้าของเขาที่ข้ามไปเล่นไปอยู่ลอยตะเข็บหน่อย นี่ปีวิธีคิดว่ามาตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย
ถูก
และก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้นะพี่นุ มันเป็นเรื่องที่ตกลงกันไม่ได้เพราะบุรีรัมย์ก็อยากจะทำบ่อนคาสิโนเหมือนกัน
ก็ ก็บอกแล้วไงว่า ถ้าจะทำเนี่ย ถ้าไปทำที่อรัญประเทศ
ครับ
หรือไม่ก็ไปทำที่ร้อยเอ็ด
อืม
หรือไปทำที่จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดที่เจริญน้อยที่สุดในประเทศไทย ก็ไปทำคาสิโนที่นั่น
นี่ครับผมผมเลยเสนออย่างนี้ว่าเรื่องของคาสิโนเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่เป็นข้อเคลือบแคลงสงสัย ว่าทำไมต้องทำใน เมืองเมืองที่เจริญทำไมที่จะต้องทำหลายๆแห่งพร้อมกัน และผลประโยชน์มันตกกับชาวบ้านกับประชาชนจริงไหมหรือเงินมันจะเข้าใครเงินมันจะเข้าสู่การฟอกได้หรือเปล่ามันยังไม่เคลียร์คัดเลยแต่พยายามเร่งรีบทีนี้ มันก็เป็นการเร่งรีบแบบคำพูดเฉยๆนะ มันจะเร่งรีบทางกายภาพต่อเมื่อ เปิดสมัยประชุมสภาแล้วนำเข้าอันนี้แหละ จะเป็นเรื่องร้อนพอๆกับกัมพูชาคลิปหลุดอ่ะ ของรัฐบาลนี้เราต้องดูกันต่อไปอีกนิดนึงครับ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ศักดานพสิทธิ์นะครับ แล้ววันไหนว่างๆเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยคาสิโนคอมเพล็กซ์เนี่ยมันจะ เป็นไปได้จริงหรือไม่นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าอยากฝากบอกคุณอ้วนภูมิธรรมนะครับ ถ้าจะมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยคิดถึงชาติบ้านเมืองนะครับ อย่าคิดถึง คนตระกูลชินมากๆ เอ่อ คาสิโนเนี่ยเลิกได้เลิกเถอะ เพราะยังไงก็ไม่มีวันทำได้สำเร็จนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วต้นอยากสบายอะไอ